สวัสดีค่ะทุกคน
สวัสดีค่ะเฌอแตมวันนี้เรามาทำอะไรกันคะเนี่ย
ค่ะ เปิดของจาก Smiggle ค่ะ
เราจะมาเปิดถุงที่เราไปช้อปปิ้งกันมาจาก Smiggle นะคะ ครั้งนี้เราไปซื้อกันที่ Smiggle สาขา
เซ็นทรัลบางนาค่ะ
มีของเยอะไหม
มีเยอะมาก
เยอะมากเลยจะเอาชิ้นเล็กก่อนหรือชิ้นใหญ่
ชิ้นใหญ่
ชิ้นแรกกระเป๋าใบนี้นะคะ เรายังไม่เคยซื้อกระเป๋าที่เป็นทรงแบบนี้จาก Smiggle เลยเนาะ
ส่วนใหญ่ค่ะเราก็เอาแบบทรงสะเพศเป้
เป้สะพายหลังเนาะ
ใช่ค่ะแล้วก็สะพายหลังเอ้ย
กับแบบไหน อะ
<laughs> แล้วก็ไถค่ะ
แล้วก็ ไถเขาเรียกลากพื้น แต่ครั้งเนี้ยพอลองสะพายแล้วปรากฏชอบมากเลยอะรู้สึกเข้ากับเฌอแตมแล้วมีสองสีอีกอันนึงเป็นสี
ใช่ค่ะ ขาวค่ะ
ชมพู เป็นชมพู glitter แต่เมื่อวานพอสะพายเฌอแตมชอบเป็นสีน้ำเงินมากกว่านะคะ ข้างหลังเป็นลายยูนิคอร์นลองสะพายโชว์สิ
ค่ะ
น่ารักอ่ะ ยิ่งถ้าใส่กับกางเกงยีนนะแม่ว่าเข้ากันมากเลยอ่ะ ใส่ของได้เยอะด้วย แล้วก็มีสายสะพายยาวมาด้วยนะคะ ไปค้างที่ไหนคืนนึงอะไรอย่างงี้ก็ใช้ได้สะพายหูยาวก็ได้
ข้างในมีอยู่2 3 4ไม่เราเล่น2ช่อง
ช่องใหญ่แล้วก็มีช่องซิปเล็กๆ ตรงนี้ให้เก็บของ1ช่องนะคะ ใบที่สองดึงดึงตะดึงดึงกระเป๋าเป้ <laughs> กระเป๋าเป้แฮร์รี่พอตเตอร์นะคะ จริงๆเฌอแตมมีคล้ายๆแบบนี้คล้ายมากๆหนึ่งใบแต่เป็นแบบลอล่าเดี๋ยวแม่ไปเอามาให้ดู มาแล้วใบนี้คือใบที่เฌอแตมมีอยู่แล้วนะคะ จะใหญ่กว่าแล้วก็นี่ด้านข้างอ้วนกว่าเห็นปะแล้วก็มีล้อลากด้วย
ใช่ค่ะแต่ว่ามันมีอยู่ตรงนี้ที่ไม่เหมือนกัน
ตรงไหนคะ
ก็คือตรงนี้นะคะมันจะเป็นลายนี้แต่อันนี้จะเป็นลายนี้
แล้วก็ด้านข้างอันนี้จะใหญ่กว่า เป็นรูดซิปปิดแต่อันเนี้ยเล็กๆแล้วก็เหมือนเสียบกระติกน้ำอะค่ะ คือเฌอแตมที่เป็นสาวกแฮร์รี่พอตเตอร์มากนะคะ ชอบมากๆ ก็อยากได้แบบนี้มาอีกนะ ใส่ของแล้วก็สะพายสะพายอะไรอย่างเงี้ยเวลาสะพายก็จะเห็นสายตรงนี้น่ารักเนาะวันไหนของน้อยก็ใช้นี้ ถ้าวันไหนของเยอะใส่นี้ไม่ไหวก็ลากด้วยใบนี้ไป ไม่หยุดค่ะไม่หยุด กระเป๋าใส่กล่องอาหารที่แบบเก็บร้อนเก็บเย็นได้นะคะลายแฮร์รี่พอตเตอร์ตรงนี้เป็นสัญลักษณ์ของอะไรอะ
โรงเรียนฮอกวอตส์ค่ะ
อันนี้ซิปสวยด้วยนะซิปเป็นสีทองแบบเนี้ย อันนี้ก็มี2ช่อง ช่องข้างบนกับช่องข้างล่างนะคะ มีที่ให้เขียนชื่อด้วย มีสายสะพายยาวๆ ช่องข้างล่างนะคะ เป็นแบบนี้ปึ้งใส่กล่องข้าวได้พอดีเลย ซิปช่องข้างล่างน่ารักมากเลยอะตัว H นะคะฮอกวอตส์
หรือแฮร์รี่พอตเตอร์
หรือแฮร์รี่พอตเตอร์ ต่อไป
แฮร์รี่พอตเตอร์
ดึงดึงดึง กล่องข้าวน้อยแฮร์รี่พอตเตอร์ อันนี้เราก็มีอีกลายด้วยนะที่เป็นแฮร์รี่พอตเตอร์แต่เป็นสีม่วง
เดี๋ยวฉันไปเอามาให้ดูค่ะมาแล้วค่ะแม่ชอบอันไหนมากที่สุดเหรอคะ
แม่ชอบอันนี้เฌอแตมชอบอันไหน
เท่ากันค่ะ
อันนี้จะเป็นลายการ์ตูนนะคะ ที่เป็นแฮร์รี่พอตเตอร์กับเพื่อนๆนะคะ ส่วนอันนี้เป็นโลโก้โรงเรียน เปิดมาเหมือนกันเลยก็คือมีช่องแบบนี้ ตรงกลางนี้เอาออกได้ แล้วก็แต่ละชิ้นนี้ก็คือเอาออกนี้ได้เอาไปล้างนะคะ ตรงนี้มีที่เขียนชื่อ เรามาที่ของกินแล้วเรามานี้ต่อเลย กระติกน้ำค่ะ โห ฟรุ้งฟริ้งสุดนะอันนี้ไม่ใช่แฮร์รี่พอตเตอร์แล้ว เป็นแบบหลอดดูดอย่างนี้ ยกหลอดขึ้นมา ใหญ่ดีเนาะ แล้วอีกอันนึงก็คือกระติกน้ำเหมือนกันนะคะ ไหนเฌอแตมบอกซิว่าทำไมถึงเลือกอันนี้มา
เพราะว่าดูนี่นะคะ อันนี้มันเป็นสีดำใช่ไหม
ใช่ค่ะ
อันนี้ก็เป็นสีแสบตาแสบตา แล้วก็เลยเห็นมันทุกที่
สีจะแบบว่าจัดจ้านนะคะ กับพื้นสีดำเฌอแตมชอบสองอันเนี้ยไม่เหมือนกันนะ คืออันเนี้ยเป็นพลาสติก อันนี้ก็เป็นพลาสติก แต่เขาบอกว่าเป็นพลาสติก2ชั้น ก็คือตัวขวดอะค่ะ จะมีความหนากว่า แม้ว่าน่าจะเก็บเย็นได้ดีกว่าปะ
ฉันรู้สึกว่าอันนี้หนักกว่าจริงๆลองจับดู
ใช่ เรากลับมาที่ฮอกวอตส์กันอีกแล้วนะคะ มาถึงกล่องดินสอค่ะ คือสำหรับทาสแฮร์รี่พอตเตอร์แบบเฌอแตมนะคะ ฟินมากในการไปเดิน Smiggle แต่อย่างแม่อย่างเงี้ย แม่ชอบความสีชมพูฟรุ้งฟริ้งสดใสอะไรเงี้ย แม่ก็มีความสุขมากเลยนะ เวลาไปเลือกซื้อของกันนะแล้วของน้องๆผู้ชายที่แบบน่ารักน่ารักก็มีเยอะมากเลยนะ เมื่อวานแม่ชอบกระเป๋าที่เป็นรูปเกมอ่ะน่ารัก กล่องดินสอนะคะแฮร์รี่พอตเตอร์มี2แบบ แบบตราโรงเรียนนะคะ กับแบบตัวการ์ตูน
มันเอาออกได้ไหม
อุ้ย ออกได้เหรอ
ก็มันมีอย่างเงี้ย
อ๋อ เครื่องคิดเลขตรงนี้นะ กดออกมา อุ้ยผิด กดปุ่มไหนอะอ้าวอ่ะถูกแล้ว ออกได้ไหม
เอา
ฉันออกมาแล้ว ออกไง อ๋อ เอามือดันข้างหลังใช่ปะ เครื่องคิดเลขเอาออกมาได้แบบนี้นะคะ มีถ่านอยู่ เขาให้เอาออกมาเวลาถ่านหมดไง ลองถอดไปเปลี่ยนถ่าน
เฮ้ยตายแล้วใส่เข้าไปผมไม่ได้
ไม่ต้องแตกตื่น เอาออกมาได้ก็ต้องเอาเข้าได้ ก็ถ้าถ่านหมดนะคะ เราแกะมาเปลี่ยนถ่านแค่นั้นแหละ
เห็นไหม
เอาเข้าไม่ได้ เอาเข้าได้ดี แล้วเราจะเอาเครื่องคิดเลขไปโรงเรียนได้หรอ
เราก็ไม่ใช้สิคะแม่
เครื่องคิดเลขนะคะ แล้วข้างล่างก็มีที่ใส่ยางลบตรงนี้ แต่ว่าที่ใส่ยางลบบางทียางลบเฌอแตมชอบก้อนใหญ่อะใส่ไม่ได้ก็ใส่อย่างอื่นเนาะ อันนี้คือกบเหลาดินสอ มีอะไรอีก <gasps> ตกใจ ให้หยิบดินสอจากทางนี้ ฟึ้ง ก็ไม่ต้องเปิดเลยดิ ใช่ไหม แต่มันจะเลอะอันนี้ดำเปล่า
ก็แม่มีหัวอันสออะไรของแม่
อ๋อ ปลอกใส่หัวดินสอใช่ไหมงั้นเดี๋ยวเอามาใส่ไปด้วย เนี่ยยางลบก้อนเนี้ยใส่ไม่ได้ด้วยเต็ม เราใส่ตรงนี้ได้ปะ อันนี้เขาใส่อะค่ะ เห็นเลยอะว่ามีดินสอมียางลบอะไรบ้างนะ พลิกไปพลิกมาเขามีดาวไหลไปไหลมาอยู่ข้างในอย่างเงี้ย แล้วเวลาจะใช้นะ เฮ้ย กดไม่ออก อุ้ย ตกใจ ยางลบใหญ่อะยางลบเขายันฝาอยู่อะเปิดไม่ได้ นี่ ชุบ ยางลบมาใส่ข้างหลังก็ได้ เพราะข้างหลังมีอีกช่องหนึ่งเป็นช่องใหญ่เลย
และอันนี้นะคะทำเหมือนกันเลยก็มีแบบนี้ สวยมากเลยค่ะ ตรงลายพวกนี้ปูดๆออกมาด้วยค่ะ
เป็นปูดๆนูนๆออกมานะคะทาดา
<gasps> แม่ซื้อมาด้วยเหรอ
อ้าวใช่สิสิ่งนี้คือ
กระเป๋าตังค์
แล้วรุ่นนี้ทำอะไรได้บ้างมี
มีหมี <laughs>
รุ่นเนี้ยเป็นหมีออกกำลัง หมีฮูลาฮูปนะคะเขามีใบใหญ่ที่เป็นเป้เป็นกระเป๋าลากอะไรอย่างเงี้ยหน้าหมีก็จะเป็นตุ๊กตาแบบฟูๆขึ้นมาด้วยนะน่ารักมากเลยอะที่สำคัญเขามี
หมี
ที่คล้องคอมา อันนี้เป็นรุ่นใหม่นะลายน้องหมีอันเนี้ยน่ารักมากแต่ว่าเฌอแตมตอนนี้กำลังอินแฮร์รี่พอตเตอร์นะคะก็เลยเอามาแต่แฮร์รี่พอตเตอร์คือตัวกระเป๋าอันใหญ่ก็น่ารัก เขาต้องมีกระเป๋าตังค์ที่เป็นแฮร์รี่พอตเตอร์แน่เลยแต่น่าจะหมดไปแล้วอะไม่งั้นก็จะซื้อกระเป๋าตังค์ที่เป็นรุ่นแฮร์รี่พอตเตอร์ใส่เอาไว้จะได้ไม่หาย
น่ารักค่ะ
อีกอันนึงเป็นคอลเลกชันใหม่เหมือนกันนะคะ
ถ้าเกิดถามว่าฉันชอบอันไหนก็ฉันก็ชอบอันนี้นะคะ
เดี๋ยวนี้เฌอแตมชอบสีออกม่วง
และจะมี
มี
อันนี้มันมี glitter
อ๋อ glitter อันนี้เป็นลายม้ายูนิคอร์นกับสายรุ้งแล้วก็ปราสาทน่ารักมากมีช่องให้เขียนชื่อแล้วก็มีช่องใส่บัตรเยอะแยะเลยแล้วตรงนี้รูดซิปด้วยค่ะตังจะได้ไม่หล่นหาย
ว้าว
รูดออกมามีหนึ่งช่องนะคะสีม่วงของเฌอแตมสีชมพูของแม่ไหมล่ะ
เอา
กระเป๋าตังค์สองลายนะคะน้องๆชอบลายไหนคอมเมนต์บอกแม่หน่อยนะว่าจะเป็นลายม้าหรือว่าลายหมี
ไม่ชอบอะไรไหน
ไม่ชอบลายหมี <laughs> แม่ชอบสีชมพูเรียบร้อยแล้วนะคะสำหรับเปิดถุง Smiggle ที่เราไปช้อปปิ้งกันมานะคะถ้าชอบวิดีโอแบบนี้คอมเมนต์ไว้เยอะๆนะคะเดี๋ยวเราจะมาทำให้ดูกันอีกวันนี้แม่กับเฌอแตมไปก่อนนะคะ
บ๊ายบาย
นะคะ ด้วยใช่ไหมนั่นนะคะ